กราบสวัสดีนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coin Channel นะครับผม ในวันนี้นะครับทางช่อง Coin Channel นะครับก็จะมาแนะนำเหรียญสองบาทนะครับแบบนี้นะครับที่ วงการนักสะสมนะครับมีราคาเล่นให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลย ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันที่รายละเอียดที่ด้านหน้าก่อนนะครับเราก็จะเห็นเป็นนะครับ พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จนะครับพระเทพรัตนราชสุดานะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ที่ถูกว่าเรียกเรียกว่าเหรียญนะครับ พลตรีหญิงนะครับผม โดยทั่วไปแล้วนะครับเหรียญแบบนี้นะครับก็จะมี ด้วยกันหลายชนิดหลายราคานะครับแต่นี้อ่าแต่อันนี้นะครับจะเป็นเหรียญชนิด ราคาสองบาทนะครับที่จะมาแนะนำนะครับซึ่ง ถ้าเป็นเหรียญสองบาททั่วไปเนี่ย ก็ ขอบจะไม่หนาขนาดนี้นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญสองบาทวาระที่สิบแปดนะครับซึ่ง ขอบเหรียญนะครับค่อนข้างหนาพอสมควรเลยนะครับผม เหรียญก็จะถูก ผลิตจากนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญสองบาทนะครับ แล้วก็จะมีข้อความเขียนไว้ที่ด้านล่างว่าฉลอง พระชนมายุ สามสิบหกพรรษานะครับ แล้วก็วันที่สองเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ สี่นะครับประเทศไทย ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญวาระนะครับ แล้วก็จะมีการผลิตแบบที่เป็นเหรียญขัดเงาด้วย นะครับ ซึ่งเหรียญขัดเงาก็จะเป็นแบบที่ผมขึ้นไว้ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ในคลิปนะครับ ซึ่งเหรียญขัดเงาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ ถูกผลิต จำนวนน้อยนะครับแล้วก็ แล้วก็ดูแลได้ยากนะครับ ดังนั้นนะครับมูลค่าของเหรียญ สองบาทขัดเงาเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่มากกว่าเหรียญทั่วๆไปนั่นเอง นะครับและถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่มีเหรียญแบบนี้นะพร้อมกับตลับที่ใส่มาจาก อ่า โดยปกติเหรียญทั่วไปเหรียญวาระแบบนี้นะจะถูก จะถูก ส่งมาขายนะพร้อมกับกล่องนะครับกล่องเดิมนะครับอาจจะเป็นกล่องสีฟ้าหรือสี แดงก็ได้นะแต่เหรียญนี้นะไม่มีกล่องมาให้นะครับทำให้มูลค่าเนี่ย ตกลงไปอย่างมากเลย แต่ถ้า มีกล่องมา ผสมด้วยนะครับก็จะมีมูลค่าที่สูงนะครับ และยิ่งถ้าเป็นเหรียญขัดเงานะครับมูลค่าของเหรียญนี้ก็จะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับถ้าใครดูคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับรู้ว่าเหรียญขัดเงาคือเหรียญแบบไหนนะครับก็ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผม ก็เรามีเพจนะครับ เรามีเพจที่ชื่อว่าเพจคอย เอฟ ซี นะครับ พิมพ์ค้นหาทาง Facebook นะครับ ให้เพื่อนๆติดต่อเข้ามาทางเพจใน Facebook ของเราได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ดูอ่าด้านหน้า ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังกันให้ดีๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญขัดเงา เหรียญขัดเงาแล้วส่วนมากจะเป็นสีอ่าสีขาวกับสีดำนะครับ โดยพื้นพื้นผิวข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นสีขาวนะครับ โดยแล้วก็พื้นหลังเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณนี้ก็จะเป็นสีดำนั่นเองแต่ผมจะขึ้นภาพทิ้งไว้ให้อยู่แล้วละครับ